เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา ณ บ้านหงษ์หยก อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ได้มีการจัดพิธีวิวาห์แบบชาวพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยใช้ชื่องานว่า วิวาห์หวานบาบาสุดปลายฟ้าอันดามัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับเทศบาลนครภูเก็ต และสมาคมเพอรานากันจัดขึ้น เพื่อเป็นการสืบสานประเพณี ซึ่งได้กระทำสืบทอดกันมากว่า สองร้อย ปีโดยได้รับความสนใจจากคู่บ่าวสาวเข้าร่วมงานจำนวน สี่ คู่ด้วยกัน โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทอุกฤษ ปัจฉิมสวัสดิ์ อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและภริยา เข้าร่วมเป็นคู่แต่งงานกิตติมศักดิ์อีกคู่หนึ่งด้วย และมีพ่อแม่พี่น้องรวมถึงเพื่อนๆฝ่ายบ่าวสาว และแขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้อง กับการจัดงานร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีไหว้ฟ้าดินและยกน้ำชาแก่ญาติผู้ใหญ่ ได้มีขบวนแห่คู่บ่าวสาว ไปตามถนนถลางอำเภอเมืองภูเก็ต บริเวณย่านการค้าเมืองเก่าภูเก็ต ที่มีชื่อเสียงด้านประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรม โดยขบวนแห่เป็นไปอย่างสวยงามและยิ่งใหญ่ มีพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ให้ความสนใจร่วมชื่นชม และแสดงความยินดีแก่คู่บ่าวสาวมากมาย สำหรับงานวิวาห์หวานบาบาสุดปลายฟ้าอันดามัน จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และจัดสืบเนื่องกันมาในทุกๆปี เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี พิธีวิวาห์ของชาวเพอรานากัน และเป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรม ด้วยพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ สำหรับคู่รักที่สนใจที่ต้องการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมในครั้งต่อๆไป สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ภูเก็ตบาบา ดอท คอม